ครูบอกว่าลูกดื้อ เรียนไม่ทันเพื่อน อยู่ไม่นิ่ง ไม่ยอมฟัง อาการเหล่านี้แก้ได้ แต่อาจจะต้องเริ่มด้วยการฝึกการฟัง วันนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องฝึกทักษะการฟังเพื่อพัฒนาสมาธิกันครับ การฟังเป็นทักษะที่จำเป็นมากสำหรับการเรียนรู้ เพราะว่าการที่เด็กได้ยินนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาได้ยิน เสียงจากคุณครูที่ผ่านแก้วหู สมองต้องประมวลเป็นความหมาย และนำข้อมูลที่ได้นั้นออกมาใช้งานถึงจะเกิดการเรียนรู้ แต่หากเด็กนักเรียนนั้นได้ยินแต่ไม่ได้ทำการประมวลผลก็จะไม่เข้าใจ หรือที่เราเรียกกันว่าการฟังหูซ้ายทะลุหูขวานั่นเอง ยกตัวอย่างการฟังคำสั่งครูในห้องเรียน เมื่อครูสั่งให้หยิบหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมา เปิดไปบทที่ 14 แล้วลอกคำถามที่ 2 ลงไปในสมุด ถ้าเด็กบางคนรับฟังข้อมูลได้แต่ประมวลผลไม่ทัน อาจจะทำให้สมาธิเขาหลุด ฟังไม่ทัน เลยทำให้เด็กหันไปทำอย่างอื่นที่ง่ายกว่า เช่น การคุยกับเพื่อน ยุกยิก นั่งไม่นิ่ง หรือเหม่อลอยนั่นเอง เห็นไหมครับ การที่เด็กมีพฤติกรรมแบบนี้นั้น ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นเด็กสมาธิสั้น หรือไม่ตั้งใจเรียน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาฟังไม่เก่งเท่านั้นเองครับ แล้วทำยังไงถึงจะฟังเก่ง ในการเรียนรู้ในห้องเรียน นักเรียนต้องมีทักษะ 4 อย่างนี้ ถึงจะเรียนรู้ทันเพื่อน 1. ต้องมีความจำที่ดี 2. ต้องมีสมาธิจดจ่อกับเสียงที่ได้ยิน 3. ต้องประมวลผลเร็วและแม่นยำ 4. ต้องเรียบเรียงเสียงที่ได้ยินก่อนและหลังให้ถูกต้อง ทักษะ4ด้านนี้สำคัญมากต่อการเรียนรู้ เราจะฝึกทักษะเหล่านี้ให้แข็งแรงขึ้นได้ยังไง Fast ForWord เป็นซอฟต์แวร์ที่เรานำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีผู้ผลิตเป็นนักวิจัยทางด้านประสาทวิทยา จะออกแบบมาเพื่อฝึกสมองส่วนที่เรียกว่า temporal lobe เป็นส่วนที่ใช้ในการประมวลเสียงให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น ด้วยแบบฝึกหัดที่เป็นรูปแบบเกม เด็กๆจะมีความเพลิดเพลินในการฝึก และไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสมองของเขากำลังได้รับการพัฒนาอย่างเข้มข้น Fast ForWord จะฝึกทักษะ 4 อย่างที่สำคัญต่อการเรียนรู้ 1. Memory ความจำ 2. Attention ความสามารถในการจดจ่อ 3. Processing speed ความเร็วในการประมวลผล 4. Sequencing คือการจัดลำดับข้อความและเสียงให้คงที่ ยิ่งไปกว่านั้น Fast ForWord จะฝึกทักษะภาษาอังกฤษอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเริ่มต้นด้วยการฟัง และเน้นความเข้าใจโดยที่ไม่ต้องมีการท่องจำ และยังฝึกการเข้าใจหน่วยเสียงหรือว่า Phonics ไปควบคู่กันด้วย Fast ForWord พัฒนามาจากงานวิจัยมากกว่า 20 ปี และมีงานวิจัยรองรับมากกว่า 300 ฉบับ และจากการวิจัยพบว่านักเรียนที่ได้ฝึก Fast ForWord จะมีความก้าวหน้าในทักษะภาษาอังกฤษได้ 1-2 ปี โดยการฝึกเพียง 2-3 เดือน Fast ForWord เป็นโปรแกรมออนไลน์ที่ใช้งานง่าย สามารถฝึกที่บ้านได้ โดยใช้เวลาเพียงวันละ 30 นาที มาเตรียมสมองของเด็กๆ ให้พร้อมกับการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษไปกับโปรแกรม Fast ForWord ด้วยกันนะครับ ติดต่อเพื่อทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้ที่เบอร์ 02-656-9938